เลย
แต่นุ่นสนใจอันนึงอ่ะที่เขาบอกว่าผิวดี
ครับ
โอ้โหวัยรุ่นเนี่ยชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นห่ญิงหรือชายผิวดีในที่นี้มันเป็นไงคะขาวขึ้น
ใช ใช่ ผิวเนี่ยผิวเราเนี่ยจะต้องมีการสร้างทดแทนขึ้นมาใหม่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้า telomere ยาวขึ้นมาเมื่อไหร่การสร้างทดแทนก็จะ
อืม
เพราะฉะนั้นค่อนข้างชัดเจน
อืม
ผิวผมเล็บแล้วก็เม็ดเลือดขาว
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อทั้งหลายเนี่ยจะ
อ๋อ
sensitive กับความยาวของ telomere มากเลยทีเดียวเพราะจะต้องมีการสร้างทดแทนขึ้นมาใหม่พอมีเชื้อโรคเข้ามาก็โดนกำจัดไปตัวเองก็ถูกทำร้ายไปบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสร้างทดแทนขึ้นมาได้เท่าไหร่
อ๋อ อืม อืม
อืม
ก็จะยิ่ง active แข็งแรงมากขึ้น
ก็เลย มีผลกับเรื่องของการควบคุมลองโควิดเพราะว่าไปมีผลกับเรื่องของเม็ดเลือด
ด้วย ก็คือลองค่ะใช่ตรงส่วนหนึ่งก็ใช่แต่ว่าวัฒนชีวาเรายังมีอีก
อืม ฮะ
action หนึ่งที่จัดการกับลองโควิดได้ดีเดี๋ยวถ้าอาจารย์พิเชษฐ์ช่วยเสริมได้
ครับครับ
ครับ
อืม
คนที่เป็นลองโควิดเมื่อลงปอดแล้วก็พบว่า telomere จะสั้นลงเท่ากับอายุน้อยลง
ค่ะ
9 ปี
เหรอฮะ
ครับ
ถ้าเกิดลงปอดเมื่อไหร่ โอ้โห
ทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะแล้วคุณวัดความยาว
อ่า
telomere ค่ะหลังจากที่หายปั๊บเนี่ยมันสั้นลงไปเลยเทียบเท่ากับอายุ9ปี
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะดียิ่งก็สร้างความยาว
แก่ไป9 ปี
telomere ให้มันยาวขึ้น
อืมแต่ถ้าเกิดมันลงไป9ปีแล้วเนี่ยเราเอาดึงกลับมาได้ <laughs> โดยใช้
ดึงขึ้นมาได้ครับ ครับ
วัฒนชีวาของเราได้
ครับ
อื
ค่ะ
โอ้โอเคโอเคมีตัวช่วย
มแล้วถ้าเราดึงให้มันยาวไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่เป็นอมตะอะคะอาจารย์คะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราเดี๋ยวจะพูดถึง
อ่า
นะฮะว่าต้องระวังว่าเราไม่ไปทำให้ telomere ของเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย
ค่ะ
รวมทั้งเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีความยาวเพิ่มขึ้นด้วย
อ๋
เดี๋ยวจะกลับมาตรง
อืม
อมันจะมีเรื่องของผลของเซลล์มะเร็ง
นี้นะครับ ทีนี้มัน เราอยากจะดูว่าคนที่ใช้แล้ว
ยาวมากที่สุด
ยาวมากๆที่สุดเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงใช่ไหมครับ
ครับ
มากที่สุดนี่คือกี่ปีนะคะ
ค่ะ ย้อนวัยไปได้
23ใช่ไหม
23 ปี
อ๋อ
ยาวถึง
อ๋อ
1,612 เบสแพร์
ค่ะ
ในเวลา8 อาทิตย์
ครับ
ค่ะ
อืมอ่ะเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ
มีอาการวัยทองค่ะ ปวดหัว นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่พอ มีอาการเหนื่อยล้า ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะ หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดขา ปวดหมดเลยค่ะ ทานนวัตกรรมวัฒนชีวาไป 4 สัปดาห์ รู้สึกว่าอารมณ์เย็นขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย โดยรวมดีขึ้นหมดเลยค่ะ คือปลดล็อกทุกอย่างเลย ไขมันหน้าท้องยุบลงยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทั้งๆเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกาย แต่หน้าท้องก็ยังอยู่ รู้สึกว่าเสื้อหลวม เข้ารูปเข้าทรงได้ ร่างกายเราไม่อ่อนล้าไม่อ่อนเพลียเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะทำให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะ ดีใจมากเลย ย้อนวัยไปถึง 23 ปี รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ สดใสมากขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะ เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 11% ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง